ราชาคอนเทนต์กีฬา วัน แชมเปี้ยนชิพ จัดงานสัมมนาไขกลยุทธ์การตลาดธุรกิจ อุตสาหกรรมกีฬาในโลกยุคใหม่ อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เปิดงานสัมมนาเชิงธุรกิจกีฬาสุดยิ่งใหญ่ ONEIGNITE หัวข้อ The King of Content รวมเหล่าผู้บริหารแวดวงกีฬาไทย ซี อี โอ และนักธุรกิจจากบริษัทระดับโลก ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ ผลักดันกีฬามวยไทย ซึ่ง วัน แชมเปี้ยนชิพ เป็นผู้พลิกฟื้นพัฒนาอย่างก้าวกระโดด สร้างทัวร์นาเมนต์แมตช์มวยไทย ที่มีเสน่ห์ชมสนุกทุกวินาที ส่งออกศิลปะแม่ไม้มวยไทย ครองใจคนทั้งโลก สร้างชื่อเสียงและนำรายได้เข้าสู่ประเทศ
วันนี้เรามีประมาณ สี่ร้อย คนมามาจากเอ่อเอ่ออุตสาหกรรมธุรกิจเอ่อประเทศไทยประมาณแบรนด์แบรนด์ร้อยแบรนด์ <coughs> ซี อี โอ หรือว่า ซี เอ็ม โอ หรือว่าเอ่อ วี พี of Marketing เอ่อเขาอยากเข้าใจลึกกว่า ONE เป็นอะไร มวยไทยเป็นอะไร เพราะว่าใน ห้าสิบ ปีในประวัติศาสตร์มวยไทย ไม่มีแบรนด์ที่สนับสนุน ONE สนับสนุนมวยไทย เพราะว่าทุกแบรนด์มันกลัว เพราะว่าเอ่อสมัยก่อนเอ่อมวยอุตสาหกรรมมวยไทยเป็นสกปรกใช่ไหมและเขากลัวนี่เป็นครั้งที่แรกที่แบรนด์แบบระดับโลกสำหรับประเทศไทยหรือว่านานาชาติเขาอยากเอ่อสนับสนุนเขาอยากลงทุนในในมวยไทยใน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  ONE เฉพาะนั้นเรามีเรามี conference ให้เอ่อทุกคนเอ่อคุยกันได้ แล้วก็เรียนด้วยกันได้ แล้วก็เขาจะเข้าใจเอ่อทำไมเรตติ้งของ ONE เป็นอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์ประเทศไทย <coughs> ไม่ใช่นะ <coughs> ONE มันไม่ใช่อันดับหนึ่งในมวยไทยนะ อันดับหนึ่งในทุกคอนเทนต์ใน prime time ในประวัติศาสตร์ประเทศไทย อันนี้เป็นไม่เคยเกิดขึ้นทุกอาทิตย์ อันดับหนึ่งในมวยไทย อันดับหนึ่งในกีฬา อันดับหนึ่งในชนกับละคร อันดับหนึ่งกับเอ่อชนกับเอ่อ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 นักข่าวหรือว่าอะไรไอ้ไอ้คอนเทนต์ข่าว อันดับหนึ่ง และทุกคนในในอุตสาหกรรมธุรกิจ เขาอยากเข้าใจทำไม ONE มันมันมันทำไมทำไมประเทศไทยรัก ONE รักฮีโร่ของเรา
ค่ะ แล้วจากการสัมมนาครั้งเนี้ยค่ะ คิดว่าจะมีข้อดียังไงบ้างคะ
คือแบบ ถ้าเกิดเรามีแบรนด์ใหญ่ๆ เขาจะลงทุนใน เอ่อใน ในเอ่อใน ONE อุตสาหกรรม มวยไทยจะฟื้นใหญ่ และ ONE จะลงทุนมากกว่า กับโปรโมเตอร์ กับหัวหน้าค่าย กับนักมวย แล้วก็เพราะเราเราเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหญ่ที่สุดนะ ONE Championship เป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหญ่ที่สุดที่ประเทศไทย ถ้าเกิดอุตสาหกรรมมวยไทยขึ้นด้วยกัน นี่จะมีหลายอย่างหลายหลายอย่างจะเกิดขึ้นในเศรษฐกิจมวยประเทศไทย <coughs> tourist จะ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 สนใจประเทศไทยมากกว่า นักธุรกิจใหญ่จะลงทุนประเทศไทย บริษัทใหญ่ที่สุดจะลงทุนในประเทศไทย และก็อีกอย่างหนึ่งเจ็ดสิบล้านคน คนไทยจะมีแรงบันดาลใจ ใจสู้ความอดทน ความทำงานหนัก ใจสู้ให้ฝันของเขากลายเป็นความจริง เพราะว่าเขามีฮีโร่คนไทยระดับโลก เขามีเรื่องราวคนไทยเหมือนแบบเสกสรรรถถัง ตะวันฉาย ซุปเปอร์บอน อันนี้เป็นฮีโร่ระดับโลก อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเกิดแบรนด์แบรนด์แบรนด์ร่วมมือกัน กับ ONE อุตสาหกรรมมวยไทยจะขึ้น เศรษฐกิจประเทศไทยจะขึ้น ศักดิ์ศรีประเทศไทยจะขึ้น หลายอย่างจะเกิดขึ้น อันนี้สำคัญมาก
คุณชาตรีเองทำงานกับมวยไทยมาค่อนข้างยาวนาน แล้วก็ทำงานค่อนข้างหนักนะฮะ แล้วคิดว่ารัฐบาลเองยังต้องมี support อะไรอีกหรือเปล่าครับ
เอ่อก็เอ่ออยากไม่อยากพูดแต่คือแบบเอ่อ เราต้องดูก่อนแต่คือแบบ เอ่อ ONE มีแฟนๆ เยอะและ แฟนๆคนไทยติดใจจริงๆกับฮีโร่ของเรา และเราเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่อันดับหนึ่งในประเทศไทยอย่างเดียวอันดับหนึ่งในโลกสำหรับคนที่ดู ศิลปะการต่อสู้และและมวยไทยไม่ต้องพูด แบบล้านเท่าใหญ่กว่าอันดับสอง มันไม่มันมันไม่มันมัน มันดูไม่ออกแต่แค่ สิ่งที่สำคัญมาก ONE จริงใจ ซื่อสัตย์ ขอสร้างฮีโร่ ให้ เรื่องราวของเขามีให้แรงบันดาลใจแฟนๆของเราทั่วโลก อันนี้สำคัญมากที่สุดครับ
จะจะมีโครงการที่ร่วมมือกับภาครัฐบาลไหมคะ โครงการที่ร่วมมือกับภาครัฐบาลนะคะที่จะจัดมวยไทย
โอเค โอเค เอ่อแค่ ขอเวลาหน่อยขอแค่แค่แค่นั้นเองแบบ รัฐบาลสนใจแต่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  อันนี้วันนี้สำหรับผมนะผมมาคิดแบรนด์อยู่ตอนนี้วันนี้
ครับอยากให้พูดถึงความน่าสนใจของอีเวนต์พรุ่งนี้เช้าหน่อยครับ
โอเค พรุ่งนี้เช้า ทุกคนต้องดูในโทรทัศน์หรือว่ามาเอ้ยมาไม่ได้ เพราะว่ามันมันมันมีตั๋วแล้ว <laughs> ขอโทษ แต่อันนี้เป็นรายการใหญ่ที่สุด สำหรับ ถ่ายสดทั่วโลกในประวัติศาสตร์ประเทศไทย ไม่เคยมีกีฬา จากมาจากประเทศไทย ที่ Impact Arena หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ แต่คนแฟนๆจะดูทั่วโลก เพราะรายการนี้เป็นใหญ่เบ้อเริ่ม ทุกคนคนไทยนะ ถ้าเกิดอยู่รักไทย ถ้าเกิด คนไทยแฟนๆคนไทย เพื่อนๆคนไทย ถ้าเกิดอยู่รักประเทศไทย อยู่ต้องดูพรุ่งนี้เช้านะ